ครับน้องคอปเตอร์วงเล็บเจ๊ส้มสั่งลุย พร้อม หนึ่งสองสาม
ส้ม ส้ม ส้มส้ม โอ้บ่ฮอดเหล็กยอดลงละ
ได้ฮอดแปดร้อยบ่นี่
อย่าไปเว้าปานนั้นแหมครับบ่เป็นคนตัดสิน
บอก
กลางโกครับแต่ควันหินๆนี่นะ
สวยงาม
เออ คนน่ะ
พร้อมแล้วจะปล่อยบั้งไฟเบอร์สี่ศูนย์บั้งไฟเบอร์สี่ศูนย์สจโหน่ง พร้อม หนึ่ง สองสาม
โอ้บ้านน้ำเหมือง
มิด
อ่า
บ่ฮอดยอดลงแล้ว
ไม่เข้ายอดครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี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 
รอปลายทางรับบั้งไฟก่อนนะครับ
มันใหญ่มันแตกเร็วเลย
เมื่อได้ก็สี่หกกิโล
มันแตกเร็ว
พร้อมแล้วจะปล่อยไฟเบอร์สี่สิบหก บังไฟเบอร์สิบหกน้องนับตังขวัญใจดาวรุ่งสอง วงเล็บสาวดอกแคอ้าวพร้อม หนึ่ง สองสามสามสอง หนึ่งกดครับ
ลงแล้ว
บ่ฮอดพันน่ะเอาเหรียญมาบ่ฮอดพันนี่คือกันนี่
อ่าเห็นชัดเจนนะครับลงแล้ว
พันเอ็ดลงนี่
ลงหนึ่งซีซีอันเห็นเลย
มาบ่ฮอดพันพยาเลยพันเอ็ด การเอาเปรียบกันการเอาเปรียบเป็นเสียตาบ่ดี
เอาพันลงนี่
ว่าเอาบานนี้ ตาบ่ดีบานนี้ตาพันนี้แต่ว่าพัน
เอา
เก้าร้อยขึ้นบ้างเอา
พร้อมแล้วจะปล่อยไฟเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ พร้อม หนึ่ง สองสาม สามสองหนึ่งกดครับกดหนึ่งสี่ศูนย์